สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญพาน ชาแนล ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมจังหวัดอุดรธานีค่ะ เข้าสู่ช่วงเจริญพันธ์รีวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวรถกระบะยกสูงนะคะ Nissan Navara เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี เอ็น พี สามร้อย รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เรามาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะคะ Nissan Navara Cab นะคะ แคปเปิดได้ เครื่องยนต์ สองจุดห้า หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนั่นเองนะคะ กำลังสูงสุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ อัตราเร่งและแรงบิดของเขานะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ สมรรถนะเครื่องยนต์ของเขาดีมากๆเลยนะคะ อัตราการกินน้ำมันของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของชุดแต่งรอบคันของรถ Nissan Navara คันนี้นะคะคันนี้นะคะได้ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบกรอบโครเมียมแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ คันนี้นะคะเป็นกระบะยกสูงนะคะ แถมได้ล้อแม็กจากเจ้าของเดิมอีกด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กสีทองสวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบรถแต่งสไตล์นี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้กล้องมองหลังมาด้วยนะคะ เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น King Cab แคปเปิดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างอยู่นะคะ แล้วก็นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเขามีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นโทนสีครีมตัดกับสีเทานะคะ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเทานะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลนะคะ กึ่งอนาล็อกนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ แต่สามารถเชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ ใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ สองคู่หน้านะคะ เรื่องระบบความปลอดภัยของเขาดีมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีด้ามจับตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สามารถขึ้นรถได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบกระบะยกสูงสไตล์นี้นะคะ สามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ มาดูรถมาปรึกษากับเราก่อนได้นะคะ หากตรวจเครดิตผ่านก็สามารถออกรถกับเราได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองเจริญพานและตนสิน หรือว่าจะเป็น Line at ซี พี อาร์ เอส ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี บริษัทเราจะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับศูนย์รถยนต์โตโยต้าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ